วันเสาร์นะชีวิตถ้าจะไปไม่สุดอ่ะก็เพราะเราทำอะไรเนี่ยหนักแน่นจริงแต่ช้าเกินไปการตัดสินใจช้ามันทำให้ชีวิตของเราอ่ะถูกคนตัดหน้าถูกคนเขาคว้าเอาโอกาสดีๆไปทีนี้เราเอาใหม่เราตัดสินใจให้เร็วขึ้นแล้วสองคือวันเสาร์ถ้าชีวิตไปไม่สุดอ่ะเพราะไม่ยอมปล่อยให้เรื่องราวที่มันผ่านไปแล้วอยู่ในอดีตอะไรที่มันเป็นความทุกข์ความเศร้าความผิดพลาดจะโกรธตัวเองโกรธคนอื่นก็แล้วแต่อาจารย์แนะนำนะอย่าไปฝังใจจำตัดมันทิ้งไปเพราะชีวิตอยู่กับปัจจุบันและวางแผนไปในอนาคตนะ ให้เราอะคิดเลยว่าสิ่งที่เกิดมามันเป็นแค่บทเรียนแต่ไม่ใช่ความทุกข์เศร้าเพราะอาจารย์แนะนำแล้วว่าเราอะจะต้องก้าวไปข้างหน้าตัดสินใจเร็วอย่าให้สิ่งที่ผ่านมาแล้วมันเป็นพันธนาการนะยึดเราไว้ปล่อยมันไปแล้วเราไปแสวงหาใหม่ชีวิตถ้าอยากไปสุดนะใช้ดวงชะตาวันเกิดของเรามาทำยันต์พิชัยสงครามอาจารย์จะสวดเสริมดวงให้เราไปให้สุดในดวงชะตาณวันเสาร์